เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมวิจิตรศรีสะอ้าน อาคารอุดมศึกษา หนึ่ง ชั้น ห้า กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในฐานะประธานกลุ่มภูมิภาคภาคกลาง เข้าร่วมการประชุมประธานกลุ่มภูมิภาคมหาวิทยาลัยราชภัฏ ครั้งที่ สี่ ในรูปแบบการประชุมระบบ Hybrid Meeting โดยมีรองศาสตราจารย์มาลินีจุโฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ เป็นประธานการประชุม ซึ่งมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง นวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์แห่งอนาคต และการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ด้านปัญญาประดิษฐ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง การพิจารณาการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง การพิจารณาการจัดประชุมเกณฑ์คุณภาพ เพื่อความเป็นเลิศ กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชภัฏ University Quality Excellence พิจารณากรอบข้อเสนอความร่วมมือ ระหว่าง Marriott International Thailand กับมหาวิทยาลัยราชภัฏ ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ พร้อมด้วยประธานกลุ่มภูมิภาคมหาวิทยาลัยราชภัฏ ได้เข้าพบและแสดงความยินดีกับคุณสุดาวัน หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จากนั้นประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ พร้อมด้วยประธานกลุ่มภูมิภาคมหาวิทยาลัยราชภัฏ ได้เข้าพบดอกเตอร์พันธ์เพิ่มศักดิ์ อารุณี ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อร่วมหารือเกี่ยวกับนโยบายด้าน เอ ไอ ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และมหาวิทยาลัยราชภัฏ